หากคุณคิดว่าตัวเองมี ค่าเพราะมีเงิน วันไหนเงินหมด คุณค่าคุณก็หมด หากคุณคิดว่าตัวเองมีค่าเพราะหน้าตาดี วันไหนคุณแก่ลงจนหน้าตาไม่ดี คุณค่าคุณ ก็หมด แต่หากคุณรู้ว่าตัวเองมีค่า เพราะ คุณธรรม ตราบใดที่คุณยังมีความดี คุณก็จะมีคุณค่าได้ ตลอดไป นี่คือข้อคิดจากขุนเขา ขอให้คุณมีชีวิตที่สุขสงบ และทรงพลัง สวัสดีครับ